สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แห่ให้กำลังใจปุ๊กลุก กราบเท้าคุณแม่ ขอพรที่อยากได้ในวันเกิด สืบเนื่องจากคุณแม่ของนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์เกิดอุบัติเหตุโดนหัวฟาดจนสลบและหยุดหายใจไป สิบ นาที แต่คุณหมอช่วยปั๊มและฉีดยา คุณแม่กลับมาหายใจได้เป็นปกติล่าสุด สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเกิดของเธอ อายุครบ สามสิบเอ็ด ปี พรหนึ่งที่เธอขอคือ วันเกิดปีนี้พรเดียวที่อยากได้คือขอให้คุณแม่หายดี ขอให้คุณแม่แข็งแรง ขอให้ทุกๆปีมีคุณแม่แบบนี้ตลอดไป ขอบคุณกำลังใจและคำอวยพรจากทุกคนมากๆนะคะ